แม่แพรวมาละจ้าแม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามาละจ้า มาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกินคือเก่าละจ้ามื้อนี้สิเป็นเมนูอีหยังเอา อันนี่ เมนูก็คือแกงข้าวปุ้นปูนี่เป็นอีปูนาอีปูนาที่ว่าแกะท้องแกะท้องแกะกระดองแล้วก็ทำความสะอาดแล้วแล้วเออ แล้วก็จะไปตำไปตำให้มันมุนๆแล้วก็คั่นตำจักสองรอบสามรอบอ่า ตำแล้วคั่นเอาน้ำมัน แล้วก็จะมาใส่ผักกวางตุ้งผักกาดซ้อมแล้วใส่ข้าวปุ้นใส่หยัง อ่าหน้าตาจะเป็นจังไดเดี๋ยวแม่แพรวสิพาอ่าพี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะไปไปเฮ็ดซอยกันเด้อจ้า อ่าอีกระปูเขาก็สิมาตำเทใส่เบิดโลดอีปูครึ่งกิโลจ้ะอีปูครึ่งกิโลอ่าตำให้แหลกจ้ะตำให้แหลก ตำไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็จะเอาน้ำใส่จ้ะอันนี้ก็คือน้ำแรก น้ำใส่ พอประมาณละคน เขาเสียมะกอง เออ นี่เป็นน้ำแรกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอาไปตำอีก อ่าเขาสิมาตำอีกรอบสอง อันนี้น้ำที่สองจ้าใส่น้ำลงไป อันนี้เป็นน้ำที่สองจ้า พี่น้องสังเกตอีปูเริ่มขาวแล้วนี่เพราะว่าเขาตำเอาแต่เนื้อเนื้อนะ ให้จักสองรอบสามรอบอันนี้รอบที่สองแล้วจ้ะ อืม อ่าตำอีกรอบนึง อ้าวรอบที่สามรอบสุดท้ายจ้า น่าที่กระปูมันก็ขาวมันบ่ล่ะเพราะว่าเราเอาเนื้อมันออกหมดแล้วตำเอาเนื้อมันแล้ว ที่ปูขาวอ่ะ อ่าโอเคได้แล้ว เอาน้ำซ้ำนี่ละจ้า เปิดไฟกลางเด้อพี่น้องเด้ออย่าเปิดไฟแห้งอย่าเปิดไฟแห้งเปิดไฟกลางๆ อ่ะตั้งหม้อ เขาก็จะใส่ เกลือ กะปิแล้วก็ตะไคร้ใส่ลงไปโอเค ปิดฝาถ่าให้หม้อมันเดือด ใส่เบิ้งเปิดเบิ้งจักหน่อยแน่อู้หนาอีปูเริ่มขึ้นแล้วจ้า นี่ก็เป็นมันมันปูมันปูที่เขาแกะออกจากกระดองพี่น้องใส่ลงไปเลยเออ เดี๋ยวก็สุกไปพร้อมกันจ้า เอาปิดฝาบัดเนี่ย อ่าถ้าให้น้ำมันขึ้นอีกจักหน่อยเขาก็จะเอาผักใส่ ใส่เบิ้งจ้า ว้าวหน้าอีปูขึ้นหลายแล้วอ่า เขาก็จะเอาผักใส่ เอาผักใส่นี่เขาใส่แต่จุดเดียวเด้อ เดี๋ยวพยายามเฮ็ดให้หน้าหน้าอีปูน่ะที่มันฟูขึ้นมาน่ะหน้าอีปูแตกหน่อยที่สุด อ่า อย่างนี้ นี่ อ่าลงไป อ่ากดลงไป อ่าเดี๋ยวรอผักสุกก็จะได้กินแล้วจ้า อ่าเดี๋ยวรอผักสุกนะ อ่าปิดฝาไว้นิดนึงรอผักสุกก่อนนะจ๊ะ เออ ปรุงรสจักหน่อยก่อน อ่าผงปรุงรสปรุงลงไปเพื่อความนัวและเข้มข้น แซ่บๆนัวๆจ้า อ่าปิดฝาต่อปิดฝาต่อ รอให้ผักสุก โอเคผักสุกแล้วปิดแก๊สได้ปิดแก๊สได้โอ้น่ากินจังเลยจ้า โอเคจ้าไปกินกันเลยจ้าโอ้ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ว้าว อืม ว้าว มาจ้าพี่น้อง แล้วแล้ว หอม อ่าเฮาว่าจะปรุงเครื่องจ้ะปรุงเครื่องเดี๋ยวซดน้ำก่อน เออน้ำมันนัวกลมกล่อมแล้วกลมกล่อมแล้ว อย่าใส่น้ำปลามาก อันนี้น้ำตาลเขาก็ปรุงเครื่องตามใจชอบของของเขานี่ละเขามักหวานมักเค็มมักนัวมักแนวใดเขาก็ใส่ลงไป อ่าอย่าใส่หลาย บัดนี้น้ำจิ้มน่ะมันก็จะมีวิธีเฮ็ด บัดที่นี่แม่แพ้บ่ได้เฮ็ด น้ำจิ้มแต่ว่าน้ำพริกเผาอ่ายี่ห้อไหนก็กินได้น้ำพริกเผา ใส่ลงไป ได้เหมือนกัน ได้รสชาติของความแซ่บคือกัน มักแบบใดก็ใส่ลงไปเลยพี่น้องอืม ว้าว อีพ่ออีแม่เผย โอ้ฝนก็ตกแดดเบิดมือ ฝนสะพัดมาตก ตอนนี้ยามนี้บ่ายบ่ายสาม บ่ายสาม อีกห้านาทีบ่ายสามฝนตก อืมตกบักแห้ง เอาว่าเป็นหยังฝนตกเขาก็ กินได้ที่เก่า โอ้ยข้าวปุ้นปู สำหรับผู้ที่อยากกินเด้อหันหาอีปูนะบ่ได้ อีปูทะเล อืม สุดยอด เดี๋ยวนะเติมน้ำปลาอีกจังหน่อย เอาอีปูทะเล ได้คือกัน หาปูทะเลบ่ได้เอากุ้งทะเล บ่กุ้งทะเลกับกุ้งอะละ กุ้งไงอะละได้คือกันเนื้อมันสิได้คือกันแซ่บ อืม อืม โอ้โห แซ่บ อืม อืม อืมแซ่บ อืม สุดยอด อืม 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 คัก อืมครับ อ๋อแซ่บ อืม คักเด้อพี่น้องเด้อ ลองให้กินมึงเด้อจ้า แกงข้าวบดข้าวปุ้นปู แกงขนมจีนปู ขนมจีนปูปูนา หาปูนาบ่ได้ก็เอาปูทะเล ตัวหนึ่งก็เหลือเฟือแล้ว ปูทะเลบ่มีก็กุ้งกุ้งไง เอามาปั่น เนื้อกุ้งเอามาปั่นแกะแล้วก็ มาปั่นหรือว่ามาตำมาสดๆนั่นล่ะ แซ่บ อืม แซ่บ อืม สมอยาก อื้อหือ สวยบักใหญ่เกลี้ยง อื้อหือ สุดยอด บ่วางฮอดซ้อนพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย อืม เต็มที่ครับพี่น้อง เต็มที่เลยแซ่บหลาย อืม สุดยอด โอ้ยอิ่มละจ้า อิ่มคัก ซ้ำท้าย สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนด้วยจ้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ มาติดตามกันเบิ่งว่าแม่แพ้วสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินแซ่บๆเลยเด้อจ้า คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพสุขคนจ้าสวัสดีค่ะ